สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันก่อนหน้านี้ดร.นิวหรือว่าดร.สุพนัสอภิญญานั้นได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเพื่อนของนายปิยบุตรแสงกนกกุลนั้นได้บอกว่าเวลานี้นายปิยบุตรแสงกนกกุลนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแล้วแต่ว่าเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ยครับหลายคนก็ตั้งคำถามว่าสิ่งที่ดร.นิวนั้นออกมาบอกออกมาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงเท็จประการใดแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าแฟนเพจ Facebook ของเทพมนตรีลิมปะพยอมนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการท่านหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายกับบรรดากลุ่มคนเหล่านี้แหละนะครับได้ออกมาเขียน Facebook เอาไว้บอกว่าภาพพิเศษจากเพจพี่จรัญสุดๆพี่จรัญที่หนีคดีไปบอกว่าถ้าเทพมนตรีมาฝรั่งเศสยินดีต้อนรับผมอยากจะไปใจจะขาดจะไปดูใจพี่สมศักดิ์แกแกคงคิดถึงผมมากหลังจากที่ลากันเมื่อสิบปีที่แล้ววันนี้เห็นภาพพี่จรัญรับประทานอาหารกับน้องปิยบุตรอยากไปร่วมวงสนทนาด้วย ยังฉีดวัคซีนไม่ครบเข็มสองไปฝรั่งเศสยุ่งนิดเดี๋ยวรอให้ฉีดวัคซีนครบถ้าน้องปิยบุตรไม่ด่วนกลับบ้านเก่าแล้วก็วงเล็บว่าเมืองไทยคงได้พบกันที่ฝรั่งเศสคุยกับพี่จรัญล่าสุดผมถามชัดๆพี่ต้องการเปลี่ยนระบบการปกครองของเราหรือพี่แกตอบสั้นๆว่าสาธารณสาธารณรัฐผมนี่มั่นใจมากยิ่งขึ้นจนอยากกลับไปฝรั่งเศสโชคดีจะได้พบกันทั้งแก๊งตัวกลั่นทั้งนั้นเลยที่ไปรวมตัวกันที่ปารีสนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน เทพมนตรีลิมปะพยอมนั้นเนี่ยนะครับได้เขียนเอาไว้บน Facebook นะครับ สำหรับในส่วนของจรัญ นะครับดิษฐาอภิชัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบุคคลเนี่ยนะครับที่ได้หนีนะครับหนีเรื่องของคดีความแล้วก็ไปอยู่ใน ประเทศฝรั่งเศสนะครับคนคนนี้รู้จักกันในนามสหายชัยหรือว่าสหายแพ้วนะครับที่ต้องไปใช้ชีวิตในฝรั่งเศสนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเกิดการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จรัญนั้นต้องลี้ภัยออกนอกประเทศพร้อมกับข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากการไปเป็นประธานจัดงาน สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ที่มีการแสดงละครเรื่องของเจ้าสาวหมาป่านะครับแน่นอนครับเวลานี้ก็ไปอยู่ที่โน่นแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่านายคนนี้ตามภาพที่นายมนตรีนั้นเอามาเปิดเผยเอาไว้ว่านั่งทานข้าวอยู่กับนายปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งน่าจะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเวลานี้นายปิยบุตรนั้นไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วแต่ว่าไปปลุกปั่นสร้างกระแสอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสส่วนบรรดาเขาเรียกว่าแนวร่วมต่างๆแนวรบต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยก็แน่นอนครับ ก็ ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดเอาตัวรอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่จะจะถูกดำเนินคดีเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เพราะแต่ละคนนั้นก็บอกว่า ทำผิดเนี่ยนะครับกฎหมายประเทศไทยกันเป็นขโยงเลยทีเดียวแต่ว่าคนที่คอยปลุกปั่นคอยที่จะ เรียกว่าให้ข้อมูลนะครับให้บรรดากลุ่มบรรดาแนวร่วมนั้นเนี่ยไปว่ากันต่อนั้นเวลานี้ไปอยู่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ